สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ขนุนมาหน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ได้มาจาก อ่า บ้านดอนหัวมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นขนุนลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ค่ะ ได้มาประมาณ สองสาม มื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กำลังสุกดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาแกะขนุนกัน กันก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็แกะทยอยแกะตั้งแต่สี่โมงห้าโมงแลงเนาะพี่น้องเนาะ หา ตั้งแต่ห้าโมงแลงอะ ค่ำๆ ช่วงค่ำๆเนาะ ก็แกะมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆค่ะ ก็แกะจน จนว่าแบบบ่ได้ บ่ได้แนมนาฬิกาค่ะพี่น้อง ค่ะ แกะไปแกะมาเด้อพี่น้องเด้อ ก็รู้สึกว่าแบบ เอ้า คือค่ำ ค่ำเร็วแท้มื้อนี้เนาะ ค่ำเร็วแท้ ขนุนคือทันได้แกะแล้วเนาะ ผัดเห็นผู้เพิ่นขายอยู่นำตลาดน่ะ คือแกะเร็วแท้ ได้ขายเร็วแท้เนาะ พอแต่เรามาแกะเองแบบนี้เนาะค่ะ ใช้เวลาโดนอยู่เด้อ มือใหม่หัดเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
คนเลือกรอบสองคนที่ตอบไม่ผิดเลยคือบี้กับเบลอีกแล้ว คนที่ตอบผิดเยอะที่สุดไอคิดว่าแต่เหมือนเดิมไม่มีสัจจะในวงจรแต่ละคนจะบทกันยังไงก็ไม่รู้ลองดูกันดูครับ รอบนี้เราเริ่มฝั่งนี้ดีกว่าทัพทีมคุณโหวตใครครับ ทำไมถึงเลือกเขา
อ๋อเห็นพี่ทัศน์เหงาค่ะพี่ทัศน์อยากได้
ผมว่าจะมาครับ
ค่ะ ก็แกะเรื่อยๆเนาะ ก็แกะเอาเม็ดออกค่ะ ก็สิได้เนื้อแบบนี้เนาะ เอาแต่เนื้อไว้กินเนาะ สิได้กินง่ายเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็เตรียมกล่องไว้แล้วเด้พี่น้องคะ เตรียมกล่องใส่ ใส่แช่เย็นไว้ แช่เย็นไว้กินชื่นใจค่ะพี่น้องคะ เหลืองกำลังแซ่บเลยค่ะ แซ่บก็คือแบบมันมีความหวานฉ่ำค่ะ กำลังดีเลยค่ะพี่น้องคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไว้อีกมื้อหนึ่งเนาะ สงสัยสิแบบง่อมคักกว่านี้ค่ะพี่น้อง พอดีว่ามาจับเบิ่ง จับไปจับมาเนาะค่ะเนาะ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็สีเขียวๆอยู่เนาะ ลูกก็สีเขียวๆอยู่ แต่บ่รู้ว่ามันสุกค่ะพี่น้องคะ ก็บ่ค่อยได้มีประสบการณ์ในการแกะขนุนพอปานใดค่ะ ในการเบิ่งขนุนเนาะว่ามันหน่วยสุกว่ามันเป็นแบบใดเนาะ เห็นสีเขียวๆอยู่เปลือกข้างนอกค่ะ ก็นึกว่าตะบ่ทันได้สุกค่ะพี่น้อง ก็เลยแบบลองเอามาปาดเบิ่งหน่อยหนึ่ง อ้าว พอแบบซีกหนึ่งค่ะ ใกล้ๆว่า เหมือนรู้สึกว่ามันสิ มันสิงอมหลายๆแล้วตั่วนี่เนาะพี่น้องคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้อีกมื้อหนึ่งเละแท้ๆค่ะ เลยแกะออกมาค่ะ หอมหอมค่ะพี่น้อง หวานหวานแรงคักค่ะ เพราะว่ามันสุกหลายเนาะ ค่ะ ก็เลยมาแกะแกะแกะให้เบิดนี่ล่ะค่ะ แกะเก็บใส่กล่องไว้ใส่ตู้เย็นค่ะ แล้วก็แบ่งๆกันเนาะค่ะพี่น้องคะ ได้มาผู้เพิ่นให้มาค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ถูกต้อง ทัพทีมประเทศอะไรได้แชมป์ฟุตบอลโลกครั้งแรก
สเปนค่ะ
ผิดอุรุกวัยโอจุนการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกจัดขึ้นที่ประเทศไหน
เวลาผู้หญิงกลัวเขาทำไมลูก
ฮะฮะอย่าช่วยอย่าช่วย
ผมไม่ได้บอกคำตอบนะที่ประเทศกรีซไหม
มีแต่พี่พี่ช่วย
ค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งสีสันหน้าตาของขนุนในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะที่แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจากอันน้อยๆเนาะค่ะก็ผ่านไปหลายชั่วโมงค่ะพี่น้องคะ ใช้ความพยายามอยู่พี่น้องคะก็สิได้แบบนี้นะคะเนาะสีสันหน้าตาสวยงามเลยค่ะ ป๊าดอันมาแนมเบิ่งนาฬิกาพี่น้องสี่ทุ่มเด้อพี่น้องคะกว่าสิเฮ็ดแล้วเนาะกว่าสิแกะได้เนาะอันใส่ถุงพลาสติกเนาะค่ะมันก็เฮ็ดยากแหน่อยู่เนาะ ค่ะก็เลยมาแบ่งเนาะค่ะแบ่งใส่กล่องใส่กล่อง เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะเตรียม ไว้สำหรับนะคะสิแบ่งปันพี่น้องเนาะค่ะเนาะบ้านใกล้เรือนเคียงแถวนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะสิได้กินนำกันค่ะผู้ให้มาเพิ่นก็สิอ่ามีความดีอกดีใจหลายเนาะค่ะเนาะในการแบ่งปันในมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะเราก็มาแกะแบ่งปันพี่น้องผู้ละกล่องผู้ละกล่องเนาะ ค่ะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามค่ะ